ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยไม่เสียตังค์ซื้อซ้ำนะจ๊ะ เก็บไว้เอาไปทำหน้าดีกว่า แต่เหล่านี้คือสิ่งที่ใช้แล้วซื้อซ้ำเพราะมันดีจริง สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์ อาชีพของเจเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ก็มีคนส่งของมาให้ใช้อยู่เป็นประจำใช่ปะหลายคนอาจจะมองว่าอุ๊ยเป็นอาชีพที่ดีจังเลย เพราะว่ามีแต่คนส่งของมาให้ไม่ต้องซื้อของเอง แต่รู้ไหมเธอการที่แบรนด์ส่งของมาให้ เขาไม่ได้ป้ายยาคุณอย่างเดียวอีฉันโดนป้ายยาด้วย มีทั้งของที่ใช้เองแล้วชอบเอง และของที่แบรนด์ส่งมาให้แล้วป้ายยาจนฉันซื้อซ้ำสเปรย์ผิวหน้าไฮยาลูรอนเข้มข้นของ Eucerin อันเนี้ยขาดไม่ได้เลยนะ เพราะมันเป็นสเปรย์ที่จะทำให้ผิวแห้งระคายเคืองเนี่ยอุ้มน้ำได้พันเท่ากักเก็บน้ำดี แล้วก็เพิ่มช่องทางส่งน้ำระหว่างเซลล์ผิวทำให้ผิวที่มันแห้งระคายเคืองเนี่ยมันอุ้มน้ำชุ่มชื้นยาวนานจ้ะ นอกจากช่วยบำรุงผิวทำให้ผิวมันชุ่มชื้นกักเก็บน้ำได้ยาวนาน มันยังทำให้ผิวเนี่ยพร้อมที่จะรับการบำรุงในขั้นตอนต่อไปได้ดีมาก ถ้าเกิดสเปรย์หลังจากที่แต่งหน้า ก็จะทำให้เครื่องสำอางติดทนนานด้วย ถ้าช่วงไหนต้องออกแดดร้อนๆนะ พกตัวนี้สเปรย์ระหว่างวันจะทำให้ผิวเย็นลง แล้วถ้าเกิดว่าสเปรย์ลงไปบนเครื่องสำอาง แล้วซับหน้าออกไขมันส่วนเกินจะออกมา แต่เครื่องสำอางไม่หลุดตามออกมาจ้ะ น้ำตบสามัญประจำบ้านที่ขาดไม่ได้เลย Mugwort Essence จาก I'm From น้ำตบตัวนี้เป็นน้ำตบที่บล็อกเกอร์เกาหลี แล้วก็บล็อกเกอร์ไทยพูดถึงกันเยอะมาก แล้วพอได้ใช้ตั้งแต่ตอนที่เป็นสิวหนักๆเลยเห่อๆเลย พบว่ามันช่วยลดการอักเสบได้ดีมาก แล้วก็ทำให้ผิวมันแข็งแรงขึ้น สิวหายเร็วขึ้น เริ่มจากแค่ตัวน้ำตบตัวนี้ แค่ตัวเดียว แล้วก็เป็นขวดที่ 2 แล้ว ลามมาจนถึงเซรั่มแล้วก็ครีมใช้วนไปอยู่อย่างนี้ จนปัจจุบันผิวหน้าเจ๊แบบดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงมาก ถามว่าซื้อต่อไหม ซื้อต่อแน่นอน แล้วไม่ได้ซื้อต่อแค่ตัว essence ด้วย เซรั่มกับครีมก็ได้จัดมาอีกแน่นอนจ้ะ YEHWADAM ฮวันเซงโก Emulsion ตัวเนี้ยซื้อซ้ำมา 3 ขวด Emulsion เกรดพรีเมียมของ The Face Shop ตัวนี้มีสารสกัดของโสม เห็ดหลินจือ กลิ่นเหมือนดอกไม้ผสมแป้งเด็ก ช่วยเรื่องการลดริ้วรอย แล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื้น ตัวนี้ใช้หลังเซรั่ม ถ้าคนผิวมันก็หยุดแค่นี้ คนผิวแห้งก็จะต่อด้วยครีม Emulsion มีส่วนผสมของน้ำมันอยู่ด้วย มันจะทำให้การบำรุงของเรา complete หน้าดูอิ่มฟูมากกว่าปกติที่ไม่ได้ใช้ Emulsion อันนี้จะเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผิวแห้งแบบเจนะ เหมือนเป็นไอเทมเสริมที่มันช่วยการทำงานของเซรั่มแล้วก็ครีมให้มันประสานกัน ผลลัพธ์ก็คือผิวที่มันมีความชุ่มชื้น แล้วก็อิ่มน้ำทั้งวัน แบบนี้ Make Up Spray ของ JUNG SAEM MOOL ขวดที่เท่าไหร่ไม่รู้เพราะซื้อเยอะจนไม่ได้นับ แล้วล่าสุดก็คือหมดอีกละ สเปรย์บำรุงผิวจาก Spring Water ที่ไหลผ่านชั้นแร่ใต้ดินแล้วก็ผุดขึ้นมาบนผิวด้วยแรงดันธรรมชาติ อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่ดีกับผิวพรรณช่วยให้ผิวระคายเคืองง่ายแข็งแรงขึ้น เป็นส่วนหนึ่งของการบำรุงผิวที่สามารถสเปรย์ใช้ได้ในการบำรุงผิวทั่วไป และใช้ในขั้นตอนของการแต่งหน้าตั้งแต่ก่อนบำรุงผิวหน้า หลังเซ็ตรองพื้น แล้วหลังแต่งหน้าเสร็จทำให้ผิวชุ่ม เครื่องสำอางติดทน ยาวนาน ตัวนี้พูดเลยว่าเจ๊ love สุดๆ ขอพักกินน้ำแป๊บ Dior Glow Will Base Tint Eclat 24 Hours ผิวหมองผิวโทรมผิวเหนื่อย ผิวไม่ได้นอน ลง base ตัวนี้ของ Dior แค่ปาดเดียวผิวชุ่มผิวฟู อุ้มน้ำฉ่ำน้ำ ปรับสีผิวให้ดูสดใสขึ้น เบลอริ้วรอยเล็กๆ เหมือนใส่ฟิลเตอร์ เครื่องสำอางติดทนมากๆ ช่างแต่งหน้าส่วนใหญ่ใช้กับงานเจ้าสาวเช้า จะร้องไห้แค่ไหน เครื่องสำอางก็ไม่ไหลเยิ้ม จะใช้เดี่ยวๆแล้วตามโดยแป้งฝุ่นโปร่งแสงก็ได้ หรือลงก่อนลงรองพื้น ก็ยิ่งสวย ผิวสวยขนาดเนี้ย ไม่ซื้อต่อไม่ได้แล้วปะไอเทมสุดท้ายของคลิปนี้ ลิปบาล์มบำรุงปากของ Supermom Bare Lip Treatment สี BL01 สีสวย เนื้อดีไม่มีกลิ่นหืน บำรุงปากให้ชุ่มชื้น แถมคุณภาพดี dupe counter brand มี 4 สีให้เลือก แต่สีในดวงใจคือสี BL01 กับ BL02 ราคาแค่นี้แต่บอกเลยว่าคุณภาพ dupe counter brand ดังได้สบายๆ ไอเทมสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเพราะเมื่อกี้นี้ลืม มาส์ก hydrogel จาก Baby Bright ที่ขายในเซเว่นนี่ไม่ใช่ไอเทมที่ซื้อซ้ำแค่ 2 ชิ้น แต่ซ้ำมาเป็น 10 กับ 20 ชิ้นแล้ว เพราะว่ามาร์กหน้าทุกวัน ใครที่ผิวขาดน้ำขาดความชุ่มชื่น ผิวอ่อนแอ ผิวหมองคล้ำ ไม่สดใส ลองทำ skin wrapping แบบเจด้วยการลงโทนเนอร์เซรั่มแล้วตามด้วยมาสก์ hydrogel ทิ้งไว้จนเช้าหรือ 3 ชั่วโมงก็ได้ แล้วทามอยเจอไรเซอร์ตามบอกเลยว่าผิวดีขึ้นแน่นอนมาสก์ hydrogel มันจะทำให้ผิวที่ได้รับความร้อนจากแสงแดดเย็นลงแบบซึบแล้วความร้อนนี่แหละมันก็จะเป็นสาเหตุทำให้เกิดปัญหาผิว ทั้งผิวอักเสบเป็นสิว แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้คอลลาเจนอิลาสตินถูกทำลาย ถ้าไม่อยากให้ผิวมีปัญหาก็อย่าให้ผิวหน้าร้อนจ้ะ การใช้มาสก์ hydrogel ทำ skin wrapping ช่วยได้นะ จะใช้ตัวนี้หรือจะใช้แบรนด์อื่นก็ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยในกระเป๋าตังค์และนี่คือไอเทมที่ไม่รักไม่ชอบจะไม่ซื้อซ้ำเด็ดขาดแต่เพราะว่ารักก็เลยใช้ซ้ำอยู่นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดใครดูจบจนถึงตอนนี้ต้องโดนเจ๊ป้ายยาบ้างแหละ ถ้ากลัวจำไม่ได้กด save เอาไว้ดูแล้วถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้กด subscribe กันไว้ จะได้เจอกันในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้าทุกคน บาย